ตายไหม
มันยิงพี่มันยิงพี่มันยิงพี่เดี๋ยวมันยิงพี่
ไม่ตายโอ้โหโคตรเจ็บพี่เบน บอก
สวยสวยสวย
ตายตาย โอ้โหโดนผมไปโคตรเจ็บอะบอกเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย M80 แม่งยิงไม่เข้าเลย
มันยิง
เมื่อกี้ ก็เกาะอะไรวะ
น่าจะถอดแล้วล่ะป่านนี้
โอ้ยเกาะหกดูดิผมยิงจนเหลือ3อ่ะไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> เกาะหก กูว่า M80 ยิงไม่เข้าเลย
เฮ้ยข้างนอกนี่อะไร
แต่มันตายเลยนะพี่ยิงโดนหน้าอกมันอ่ะ ผมก็ยิงโดนอกมันอ่ะจนเกือบแตก ใส่เซฟไปแล้ว
โอ้
เคลียร์ของแล้วไปเล่นตีหน้าต่อดีกว่า ได้พี่ถ้าหมวกมันไม่ติดหยุดนะ
นี่ไงไหนอยู่กับกู
นู่นไปแล้วเฮ้ย ได้ไหมได้ไหม
ได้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 
โอ้โห แม่ง แล้วแม่งไม่วิ่งออกถ้ามันปาสโมกแล้ววิ่งออกมาผมได้ยัดเลยนั่นเนี่ยผมอยู่บนหินโอเคพี่โอเค ไปแน่แน่ได้ยินเสียงป่ะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
โดนผมอะแค่นั้นแหละ อุ้ย
เฮ้ย กอ
โอ้พี่ผมโดนบอดยิงขาขาด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะพี่กำลังขึ้นไปช่วย
โอ้พี่เดี๋ยวไอ้เหี้ยบอดนี้ก็ยิงกูชิบหายเลยโอ้พี่ผมจะแตกบอดพี่ไม่ไหว แม่งเอ้ยไอ้บอดควย ตัวนึงผมยิงเอเลี่ยนแตกไปแล้วตัวนึง
อยู่หน้า
อีกตัวเดียวพี่อีกตัวเดียว
อยู่หน้าพี่ตัวนึง
โอเคโอเค ผมก็ว่าทำไมยิงมันไม่เข้าแต่ไกลกระสุนสี่เถียงกันกับกระสุนสี่อยู่ตีกัน
ตัวนี้บอกไอ้สัตว์
เอ้ยอยากได้ magazine เฮ้ย ผมเคลียร์ผมหา magazine กับระเบิดโอ้มันเล่นปืนยังไงวะพี่ไม่เอา magazine มานะโคตรรั่วเลย
มันน่าจะอ้อมเข้าไปนะ มันน่าจะอ้อมขึ้นไปดักบนโมนั่นแหละอากูว่า เฮ้ยขวา
ตบใครเซต5 เนี่ย
ไม่น่าจะคนนะอา
ยังพี่ยังผมเคลียร์แค่เอเลี่ยนเอาไปเล่นก่อน
คนปะ
ไม่เจอว่ะ
ไม่ใช่บอท เข้าโมมันอยู่บนโมแหละกูเชื่อกูดิมันเจ็บอยู่นะกูยิงมันเจ็บอยู่ นั่นไง
อยู่ไหนอยู่ไหน
เออ
ตายแล้วนะโอเคโอเค
อามึงใช้กระสุนเหี้ยอะไร
ผมจะ รีตัวกัน
ไอ้เหี้ยยิงข่าวเป็นอะไรเลย
ผมก็ ผมโดนกระสุนสี่ผมลูดขาตายวะ เอเลี่ยน
อาเก็บกระเป๋ากระเป๋า45ไปกูไปก่อนเด้อ ไปแล้วเพื่อนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่
เนาะของยังไม่ได้อิ่มเลยเนี่ย
วันนี้มาซ้อมวันนี้มาซ้อมวันนี้มาซ้อม โอ้ไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งเลยไอ้สัตว์เอ้ยกระโดดยิงเข้าหัวกูไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
ดีคุณภาพดี
เข้าหัวกู ยิงมั่วๆเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ใช่
กูก็ลืม กูลืมทิ้งกระเป๋าไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยตัวยังหนักเลย เฮ้ยไม่ต้องเก็บมา
โอเคพี่โอเค
ไอ้เหี้ยออกมา
ไป
เป็นร่างขนาดตายนะออกมาเป็นร่าง เก่งปะล่ะเพื่อน โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยประชดนะ มึงประชดกูแล้ว มึงเกินไป
OBS
ไปเพื่อนพรุ่งนี้รู้เรื่อง เอ๊ะ
มีเสียงวะพี่ เสียงวะฝั่งตรงข้ามนู่น ฝั่งนู้นเขายิงกัน น่าไปแจมว่ะ เอ๊สวย มี7,000พี่ออกเงินได้ ผมพี่เป็นมีอะไรบ้างผมไปช่วย พี่เป็น จะช่วยศพพี่เป็นยัง มาแล้ว ไอ้พี่ตัวข้างบนเหรอ ตัวในกระเป๋าแล้วไม่มีอะไรเลยมันมีเงิน7,000ผมเลยเอามาเนี่ย ไปดูเลยพี่ ของโอเคอยู่57อ่ะ ช่วงนี้มันเจอผีระบาด ได้หมดยังวะเนี่ย เอ๋โอ้โห กู เปิดมาแล้วเซฟโอ้โห เจอผีระบาด ไปพี่ เอาพี่เบนเหรอ โอเคพี่เดี๋ยวไปดูแป๊บ ใส่เอเดียนแล้วทรงพลังไงก็เลยโดนเจาะสีลูกขาไงรู้เรื่องเลย โอ้ พี่เป็นเนาะ ยังไม่ได้ไปดูไอ้ดอกเลย เดี๋ยวผมไปดูไอ้ดอกแป๊บนึงใกล้ๆนี่ ยังตรงนี้มันออกจากโม เฮ้ยมันเปิดแล้วนี่ อ๋อ แต่มันคนละแต่มันเพิ่งเห็นมันวิ่งออกจากโมไงก็เลยคิดว่าจะเปิดเลย กอดตรงไหนพี่กอดตรงข้างล่างเหรอ กอดพี่เบนซ์ใช่ไหม โอ้ ได้อยู่มันเป็นสี่ช่องอะถ้าสี่ช่องได้อยู่ได้ ใช่พี่เหรอได้เวลาฮีโร่ ใช่ โอ้เรามี700,000ว่ะได้อยู่ แต่กองหกกองหกแดงอะดิ สวยงาม
เฮ้ยโดน ไอ้เหี้ยมาจากไหนอีก โอ้ตาย หลบกันพี่หลบกันมาเก็บของแน่เลย โอ้อวกาศผม สวย
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน บริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม Arena Breakout บนเว็บ รับ Richman Choice ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมทั้งในเว็บและใน LINE เติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
แม่งอวกาศใส่คาหน้าคาตาเลยไอ้ หวยโอ้จบแล้ว ของตั้งเยอะ รู้เเอาตังค์ออกนะพี่ไปเดี๋ยวผมไปนู่นแล้วไปหา 7 นาที7 นาที หนาว จุดไหน